ก็กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะๆน้องๆทุกคนนะผม เหมือนเดิมนะผมไลฟ์อัดคลิปวิดีโอแบ่งปันพระเครื่องนะผม พี่นะๆคนไหนเข้ามาชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะผม ชอบตรงไหนก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม วันนี้ก็มีมาแบ่งปันนิดหน่อยนะครับหลากหลายสายนะครับ พี่ๆนะๆคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม ครับโอเคครับผมเริ่มทิ้งแรกเลยนะผม นี่ครับ นี่ครับเป็น เหรียญหล่อนะครับนี่ครับหลังลายเซ็นนะผมหลวงพ่อจรัญนะผม นี่ครับวัดอัมพวันนะครับจังหวัดสิงห์บุรีนะผม นี่ครับพร้อมกล่องเดิมๆจากวัดนะครับอันนี้ออกปี41นะผม นี่ครับหลวงพ่อจรัญนี่ท่านก็ปฏิบัติดีนะผมนี่ครับสายเมตตานะครับลูกศิษย์ลูกหาจะรู้จักกันดีนะผม นี่ครับสร้างบารมีนะครับเมตตามหานิยมนะผม ครบทุกด้านนะผมหลวงพ่อนะครับ นี่ครับท่านเทศนา ทำได้เก่งนะผมนี่ครับเป็นเหรียญหล่อนะครับ ไม่ค่อยเห็นนะผมเดี๋ยวผมแกะให้ดูนะครับ ครับพี่ๆนะๆคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม ครับ มากวัตถุมงคลหลวงพ่อนี่ก็ลูกศิษย์ลูกหาจะเก็บกันหมดนะครับ นี่ครับ เป็นเหรียญหล่อนะครับหลังลายเซ็นที่สวยนะผมนี่ครับ นี่ครับ หลวงพ่อจรัญนะผม นี่ครับเป็นเหรียญหล่อนะครับ นี่ครับ ด้านหลังก็จะเป็นยันนะผมนี่ครับวัดอัมพวันนะครับ นี่ครับเป็นลายเซ็นนะผมนี่ครับสิงห์บุรีนะผม นี่ครับเป็นลายเซ็นหลวงพ่อนะครับ เป็นลายเซ็นหล่อนะผม นี่ครับพร้อมกล่องเดิมๆจากวัดนะผม พี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม นี่ครับ พร้อมกล่องเดิมๆนะครับองค์นี้ก็แบ่งปันที่250 บาทพร้อมส่งนะผม พี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม ครับเข้าไปอ่านประวัติดูนะผม ครับเมตตานะครับนี่ครับครบทุกด้านนะผม ครับ250 บาทพร้อมส่งครับคร่าวๆนะครับโอเคครับผม ครับต่อไปก็เป็น นี่ครับเหรียญหลวงปู่จือนะผม นี่ครับวัดเขาตะเงาะอุดมพรนะผมนี่ครับ รุ่นเจริญพรล่างนะครับนี่ครับ อันนี้ออกที่ จังหวัด นครราชสีมานะผม เนี่ยเป็นเหรียญรุ่นเจริญพรล่างนะผมเป็นเหรียญเม็ดแตงนะผม เนี่ยหลวงปู่จือนี่ท่านก็เก่งนะผมเนี่ยพร้อมกล่องเดิมๆนะผม เป็นเม็ดแตงให้ลูกให้หลานแขวนได้นะผม ครับเม็ดแตงเจริญพรล่างนะผม นี่ครับสวยๆนะผมนี่ครับหลวงพ่อจือนะครับ นี่ครับ ต่อโค้ดนะครับรันหมายเลขทุกองค์นะผมนี่ครับ นี่ครับตอกสีโค้ดเลยนะผมนี่ครับเจริญพรล่างนะผม นะครับด้านหลังก็เป็นยันนะผม นี่ครับเมตตามหานิยมนะผม นี่ครับนี่ออกวัดแจ้งนอกนะผมเนี่ยอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะผม เนี่ยปี59เลยนะผมเนี่ย พี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม ครับเรียนปู่ท่านปฏิบัติดีนะผมหลวงปู่นะครับท่านเก่งนะครับ ไทยลูกศิษย์ลูกหาแถว จังหวัดชัยภูมิจะเรียกท่านว่าเทพเจ้าแห่งสายน้ำนะผม ท่านได้สร้างอะไรไว้เยอะมากมายนะครับให้กับชาวบ้านและครับให้กับวัดนะผม นี่ครับเข้าไปอ่านประวัติดูนะผม นี่ครับพี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์มานะผม องค์นี้ก็แบ่งปันที่200 บาทพร้อมส่งนะผม พี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์มานะผม ครับเข้าไปอ่านประวัติดูนะครับคร่าวๆนะครับโอเคครับผม ครับต่อไปก็เป็น นี่ครับมีมาแบ่งปันอีกนะครับผม เป็นเหรียญดีพิธีใหญ่พิธีดีนะผม นี่เป็นเหรียญพญาราหูนะผม นี่ครับรุ่นเลื่อนแล้วเลื่อนอีกนะผม นี่ครับออกวัดหน้าพระธาตุนะผมนี่ครับจังหวัดนครศรีธรรมราชนะผม นี่ครับออกปี อันนี้ออกปี60นะผม นี่ครับปลุกเสกพิธีใหญ่เสาห้านะผม อันนี้เป็นเนื้อชนวนนะผมหรือว่าเนื้อสตะโลหะนะผม เป็นพญาราหูหลังอุดผงพระธาตุนะผมนี่ครับสวยมากนะผมนี่ครับเป็นเนื้อสัตตะนะครับเนื้อชนวนนะผมนี่ครับโค้ดเลข97นะผม นี่ครับ สวยมากนะครับเป็นหนุนดวงนะผมนี่ครับเลื่อนยศเลื่อนลาภนะครับตำแหน่งนะผม นี่ครับ เป็นเนื้อชนวนสวยมากนะผมนี่ครับ เลื่อนสมณศักดิ์นะผมเนี่ยปี60นะผม นี่ครับพี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม นี่ครับเนื้อชนวนสวยมากนะผม ด้านหลังนี่จะอุดผง นี่ครับ สวยมากนะผมนี่ครับอุดผง พระธาตุนะผมนี่ครับ ตรงด้านหลังนี่นะครับนี่ครับ พี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม นี่ครับ สวยมากนะผมนี่ครับจังหวัดนครศรีธรรมราชนะผม นี่ครับ นี่ครับพิธีเสาห้านะผมเนี่ย ขึ้น5ค่ำเดือน5นะผมเนี่ย ปีละกานะครับผมเนี่ยรศ ครับ275นะผมนี่ครับ เนี่ยจะต่อโค้ดเนี่ยครับ97นะครับเนี่ยจะอุดผงนะครับ เนี่ยด้านหลังนะครับผม เนื้อชนวนนะครับเนี่ย สวยมากเลยนะผมนี่ครับพร้อมกล่องเดิมๆจากวัดนะผม นี่ครับจองออกวัดตอนปี60ก็250 บาทนะผม ครับก็นานแล้วนะผมนี่ผมมาแบ่งปันนะผม ตรงนี้ก็แบ่งปันที่230 บาทนะผมพร้อมส่งนะผม ครับพี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์มานะผม ครับเข้าไปอ่านประวัติดูนะผมพร้อมกล่องเดิมๆนะครับ ครับเป็นหนุนดวงนะผมเนี่ยเลื่อน นี่ครับเลื่อนสมณศักดิ์นะครับเนี่ย พี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์มานะผม ครับ250 บาทพร้อมส่งครับคร่าวๆนะครับโอเคครับผม ครับต่อไปก็เป็น นี่ครับ เป็นพระปิดตาสี่ทิศนะผม นี่ครับปลุกเสก ตลอดไตรมาสนะผมเป็นปิดตาของหลวงพ่อพุธวัดป่าสารวันนะผม จังหวัดนครราชสีมานะผม นี่ครับนี่ออกปี38นะผม นี่ครับ ท่านหลวงพ่อนะผมนี่ครับ นี่ครับสวยมากนะครับผมเป็นหลวงพ่อพุธฐานิโยนะผม นี่ครับปลุกเสกตลอดไตรมาสนะผม นี่ครับรุ่นมหานินี่ครับมหาลาภนะผม ครบ74 ปีนะผมของหลวงปู่นะผม นี่ครับหลวงพ่อนะครับปี38นะผม นี่ครับวัดป่าสารวันนะครับพี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม นี่ครับเป็นปิดตาสีทิศสวยมากนะผมนี่ครับหายากนะครับไม่ค่อยเห็นนะผม นี่ครับ เป็นสีทิศอย่างนี้เลยนะผมนี่ครับ พี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม นี่ครับสวยมากเลยนะครับ ด้านล่างก็จะตอกเนี่ยเป็นปั๊มอย่างนี้นะครับฐานิโยนะผมเนี่ยหลวงพ่อพุธนะครับ เนี่ย เป็นมีสี่องค์ในองค์เดียวนะผม นี่ครับ สวยมากหายากนะผมพี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม นี่ครับหลวงพ่อพุธนี่ท่านก็เก่งนะครับท่านก็เป็นลูกศิษย์องค์สุดท้ายของหลวงปู่มั่นนะผม หลวงปู่เสาด้วยนะผมนี่ครับกันตะสีโลนะผม นี่ครับหลวงตาม้าท่านก็หลวงตามหาบัวท่านก็ได้กล่าวว่า ท่านนี้รู้จริงเห็นจริงนะผม นี่ครับ หลวงพ่อพุธนี่ท่านก็เก่งนะครับนี่ครับเข้าไปอ่านประวัติดูนะผมพี่นานะคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์มานะผม องค์นี้ก็แบ่งปันที่290 บาทพร้อมส่งนะผม นี่ครับราคานี้นะครับแบ่งปันนะผม สายลูกศิษย์ลูกหาน่าจะเช่าหากันแพงเกินนี้นะผม เนี่ยผมมาแบ่งปันนะทันหลวงพ่อปลุกเสกตลอดไตรมาสนะผมปี38นะผม เนี่ยพี่นานะคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์มานะผม เนี่ย290 บาทพร้อมส่งครับคร่าวๆนะครับโอเคครับผม ครับด้านหลังก็เหมือนเดิมนะผมพักกล่องนะครับพี่นานะคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผมแบ่งปันทุกองค์นะครับเข้ามาต่อรองสอบถามได้นะผมเช่าหลายองค์ก็ลดให้ได้นะผม ครับโอเคผมก็ฝากพี่ๆนะคนไหนเข้ามาชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะผมชอบตรงไหนก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม ID Line กับเบอร์โทรก็อยู่ใต้คลิปนะผมตรงกดลูกศรตรงขวามือนะผม ครับ ครับโอเคครับผม